เราพร้อมมุ่งมั่นนำกปภ.ในทศวรรษที่ 4 สู่ทศวรรษที่ 5 ให้เป็น SPO หรือองค์กรสมรรถนะสูง ด้วยวิสัยทัศน์กปภ.จะเป็นองค์กรชั้นนำระดับสากลที่ให้บริการน้ำประปาด้วยมาตรฐานและบริการที่เป็นเลิศ กับยุทธศาสตร์ 4 เสา และค่านิยมองค์กร มุ่งเน้นคุณธรรม มั่นใจคุณภาพ เพื่อสุขของสังคม ปวงชนประทับใจ มุ่งมั่นเพื่อปวงชน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกปภ.ทุกคน วันนี้นะคะเราสองคนยินดีและเต็มใจมาเล่าถึงความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าของกปภ.ค่ะ ดิฉันนางสาวกุลชริกาภรพันธ์นักประชาสัมพันธ์ 5 กองลูกค้าสัมพันธ์สำนักสื่อสารองค์กรและลูกค้าสัมพันธ์ค่ะ
ดิฉันนะคะนางสาวพิสุทธินีศรียง นักประชาสัมพันธ์ 4 กองสื่อสารองค์กร สำนักสื่อสารองค์กรและลูกค้าสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะความมุ่งมั่นที่จะนำเราไปสู่ผลสำเร็จนั้นนะคะ วิธีการที่ดีที่สุดก็คือการเริ่มต้นด้วยการกำหนดวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ขององค์กรเสียก่อนนะคะ เพื่อให้สำเร็จลงด้วยอนาคตที่ยั่งยืน แต่เนื่องจากว่าวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์นะคะเป็นนามธรรมสูง เราจึงขอแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆฟังไปดูไปกับเราพร้อมๆกับการจินตนาการตามไปด้วย เพราะว่าวันนี้นะคะแม้ว่าจะยังมองไม่เห็นความสำเร็จเหล่านั้น แต่รับรองว่าในอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้า เราจะเห็นภาพกปภ.ของเราเป็นองค์กรที่มีอนาคตสดใสอย่างแน่นอนค่ะ
มีอนาคตยังไงช่วยจุดประกายให้เห็นเป็นภาพเล็กๆได้ไหมคะ
ค่ะ อนาคตภายใน 5 ปีข้างหน้านะคะ เราก็จะเห็นระบบผลิตที่มีขนาดหลากหลายของกปภ.มีมาตรฐานการทำงานด้วยกระบวนการเดียวกัน คล้ายกับบริษัทของเอกชนนะคะ แล้วก็เห็นระบบบริการลูกค้าที่มีรูปแบบเดียวกัน คล้ายๆกับการให้บริการของธนาคารที่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศ แม้แต่พนักงานเองก็แต่งกายมีเอกลักษณ์เฉพาะของกปภ.และก็มีความภาคภูมิใจด้วยค่ะ
เอ๊ะแล้วในอีก10 ปีข้างหน้าล่ะคะภาพจะเป็นยังไง
ค่ะ ในอีก 10 ปีข้างหน้านะคะ เราก็จะเห็นกปภ.ของเรามีภาพลักษณ์ดีๆ มีผลงานที่โดดเด่น มีวัฒนธรรมองค์กรที่มุ่งเน้นที่ลูกค้านะคะ มีลูกค้าที่ผูกพัน แล้วก็จงรักภักดีกับกปภ.ของเรา กปภ.ก็จะไม่มีข้อร้องเรียนในสื่อต่างๆ ทุกระบบมีความเป็นมืออาชีพ ตรงนี้นะคะก็ลองนึกถึงที่ปตท.หรือว่ากปภ.ดูนะคะเพราะเป็นตัวอย่างขององค์กรที่ใครๆต่างก็มีความเชื่อมั่นและก็ศรัทธา
ค่ะ
และก็อยากที่จะร่วมงานด้วยค่ะ
แล้วกปภ.ของเราจะไปให้ถึงภาพนั้นได้ยังไงล่ะคะ
ค่ะกปภ.นะคะก็ต้องเริ่มต้นด้วยการกำหนดวิสัยทัศน์แบบฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงซะก่อนนะคะ เพราะว่าวิสัยทัศน์เนี่ยหรือว่า vision เนี่ยก็คือความสำเร็จในอนาคตที่เราใฝ่ฝันนั่นเอง อาจจะเป็น 5 ปีหรือว่า 10 ปีข้างหน้าก็ได้นะคะ ที่เราอยากให้กปภ.ของเราเป็นองค์กรที่แข็งแรง สินค้าของเรามีจุดเด่น มีจุดขาย มีชื่อเสียงที่ใครๆต่างก็รู้จักนะคะ แล้วก็รู้ว่ามีดีที่ตรงไหนและก็อย่างไรบ้างค่ะ
วิสัยทัศน์ที่ดีนั้นนะคะก็จะต้องทรงพลังฟังง่ายได้ศรัทธาน่าจดจำแล้วก็นำสู่อนาคตค่ะดังนั้นนะคะวิสัยทัศน์ของกปภ.จึงบอกว่ากปภ.จะเป็นองค์กรชั้นนำระดับสากลที่ให้บริการน้ำประปาด้วยมาตรฐานและบริการที่เป็นเลิศค่ะนั่นหมายถึงว่าในอีก5ปีข้างหน้านะคะเราจะเห็นระบบผลิตแต่ละขนาดของกปภ.มีมาตรฐานสากลเหมือนกับโรงงานอุตสาหกรรมของเอกชนเลยล่ะค่ะมีคู่มือมีระบบปฏิบัติการ checklist อย่างเข้มงวดนะคะแล้วก็มีกระบวนการขั้นตอนอย่างเป็นระบบรวมไปถึงมีพนักงานแต่งชุดช็อปแบบเท่ๆอีกด้วยล่ะค่ะ
กปภ.ของเรานะคะในอีก 5 ปีข้างหน้า ไม่ว่าจะมีหน่วยบริการลูกค้ากี่สาขา ก็จะต้องมีรูปแบบการให้บริการที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน อย่างเช่น ยิ้มเป็นจุดขาย แคร์หรือว่าใส่ใจลูกค้าทุกคนนะคะ เป็นจุดเน้น ยกมือไหว้ลูกค้าทุกคนเป็นจุดเด่น พูดจาน่าฟัง กริยาสุภาพ กระตือรือร้น บริการอย่างฉับไว มีข้อมูลที่ถูกต้อง แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ใส่เครื่องแบบเดียวกันทั้งสำนักงานนะคะ เห็นรถสีฟ้าโลโก้ของกปภ.วิ่งช่วยเหลือสังคม แจ้งท่อแตกปุ๊บ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปซ่อมปั๊บ ไม่ต้องรอนาน หรือว่ารอจะต้องร้องแล้วร้องอีกค่ะ
ทีนี้ก็เริ่มเห็นภาพของระบบผลิตและระบบบริการที่เป็นเลิศชัดเจนขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าแต่ในด้านความรู้สึกของลูกค้าล่ะคะจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เราก็จะเห็นแต่ภาพของลูกค้านะคะ ที่แสดงสีหน้ายิ้มแย้ม พึงพอใจ จนไม่มีอะไรที่จะต้องร้องเรียน อยากจะให้ข้อมูลแก่เรานะคะ ใครเข้าใจเราผิดๆเนี่ย ก็จะช่วยแก้ไขช่วยปกป้องทั้งในด้านต่อหน้าและก็ลับหลังด้วยค่ะ
และนั่นนะคะก็คือวิสัยทัศน์ที่พวกเราเนี่ยได้ปักธงกันเอาไว้แล้วค่ะว่าเราอยากจะเป็นและอยากจะให้คนอื่นเห็นในอีก5ปีหรือว่า10ปีข้างหน้าซึ่งก็ไม่เวอร์เลยนะคะหากพวกเราร่วมมือร่วมใจกันทำเราก็จะไปถึงธงนั้นกันได้อย่างสบายๆเลยล่ะค่ะ
ค่ะ ซึ่งเมื่อธงของกปภนะคะปักไว้เรียบร้อยแล้วอย่างนี้ ก็ดีมากๆตรงที่ว่าพวกเราก็จะรู้เป้าหมายสูงสุดของตัวเอง ว่าแต่ว่าเราจะเดินกันไปอย่างไรล่ะคะ จึงจะไปถึงธงที่ว่าผลิตและก็เป็นการบริการที่เป็นเลิศนะคะ
ลองนึกเปรียบเทียบให้กปภ.เป็นบ้านหลังหนึ่งดูนะคะ โครงสร้างที่ทำให้บ้านทรงตัวอยู่ได้ก็คือ4เสา 4เสาของเรานะคะ ก็จะหมายถึงภารกิจใน4ด้าน ที่เราเนี่ยจะต้องใส่ใจอย่างเข้มข้นมากๆเลยล่ะค่ะ ในตลอดระยะเวลา 5 ปี ทอดยาวไปจนถึง 10 ปีข้างหน้า อันจะได้แก่เสาต้นที่1นะคะ คือด้านการผลิตและก็จ่ายน้ำ เสาต้นที่2ค่ะ คือด้านการบริการลูกค้า เสาต้นที่3นะคะ ก็คือด้านเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ และเสาต้นที่4นะคะ ก็คือด้านทรัพยากรบุคคลค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มมองเห็น4เสาหลักของกปภ.อย่างชัดเจนแล้วนะคะว่า4เสามุ่งไปที่ด้านไหนแล้วก็อย่างไรนะคะ แต่ก็ยังก้าวไปไม่ถูกอยู่ดีละค่ะว่าจะไปทิศไหนทางใด และจะทำอย่างไรนะคะ ถึงว่าจะไปถึงธงแห่งผลสำเร็จนั้นได้ค่ะ
ค่ะ ทิศทางที่เราตั้งใจจะเดินไปด้วยกันนะคะ เขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
หมายถึงเข็มทิศนะคะ ที่จะนำเราไปถึงธง ซึ่งกปภ.ของเราเนี่ยก็ได้กำหนดไว้ 15 ทิศทาง หรือว่า 15 ยุทธศาสตร์ด้วยกันค่ะ อันได้แก่นะคะ เสาด้านระบบผลิตค่ะ ก็มี 4 ทิศทางหรือว่า 4 ยุทธศาสตร์ ได้แก่การจัดการแหล่งน้ำดิบ การปรับปรุงระบบผลิต การจัดการระบบจำหน่าย และก็การจัดการด้านคุณภาพน้ำค่ะ เสาด้านบริการลูกค้านะคะ ก็มี 4 ทิศทาง หรือ 4 ยุทธศาสตร์ เช่นเดียวกันค่ะ ได้แก่การจัดการข้อร้องเรียน การปรับปรุง e-service ค่ะ การพัฒนาภาพลักษณ์องค์กร และ CSR หรือว่าการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมนั่นเองค่ะ เสาด้าน IT นะคะ ก็มี 3 ทิศทางหรือ 3 ยุทธศาสตร์ค่ะ ได้แก่ IT สนับสนุนการผลิตจ่ายน้ำ IT สนับสนุน e-service และปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน IT ค่ะ เสาด้านทรัพยากรบุคคลนะคะ ก็มี 3 ทิศทางหรือว่า 3 ยุทธศาสตร์ค่ะ ได้แก่การสรรหาอัตรากำลัง การพัฒนาบุคลากรกำลังหลัก และการปลูกฝังความผูกพันภักดีกับองค์กร ทั้งนี้นะคะ ทั้ง 4 ทิศทางยังต้องมีคานเป็นฐานรองรับ และเชื่อมต่อทุกเสา ซึ่งเราขอเรียกว่าทิศทาง หรือยุทธศาสตร์ที่ 15 ก็คือการเงิน การลงทุน ความเสี่ยง และก็อื่นๆค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็รู้แล้วล่ะค่ะว่ามี 15 ทิศทางหรือว่า 15 ยุทธศาสตร์นะคะ ที่จะก้าวไปด้วยกัน แต่ก็ยังคงสงสัยอยู่ดีนะคะว่า แต่ละทิศทางจะขับเคลื่อนไปอย่างไรถึงจะไปถึงธงนั้นได้นะคะ
ให้นึกถึงการขับรถดีไหมคะ ถ้าเราขับรถแบบทางปกตินะคะ ระยะทางก็จะไกลเกินไป สิ้นเปลืองทั้งเวลา เปลืองน้ำมัน ไปถึงช้าไม่ทันการ แล้วก็ไม่ทันใจลูกค้าค่ะ เราก็จะต้องไปทางลัดที่ทั้งประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดทรัพยากร ซึ่งเราเรียกกันว่ากลยุทธ์นะคะ ถ้ายังนึกไม่ออกเนี่ย ก็ให้นึกถึงกลยุทธ์ทางการตลาด ที่มีลูกเล่นแพรวๆ มีลูกเล่นมากมาย โดนใจลูกค้า ซึ่งผลลัพธ์ก็คือเขาจะสามารถเพิ่มยอดขายได้อย่างมากมายยังไงล่ะคะ
ค่ะ 15 ทิศทางหรือว่า 15 ยุทธศาสตร์นะคะ ก็ยังคงจับต้องไม่ได้อยู่ดีค่ะ ว่าแต่ว่าจะต้องมีกี่กลยุทธ์กันล่ะคะ จึงจะโอเคเพียงพอที่จะทำให้เราสามารถจับต้องและก็มองเห็นภาพได้นะคะ
รวมแล้วก็ประมาณ 38 กลยุทธ์ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าไม่มากเกินไปนะคะ เพราะว่ากปภ.ของเราเนี่ยเป็นองค์กรขนาดใหญ่ แล้วก็มีพันธกิจที่กว้างขวางค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าทางลัดทางไหนหรือว่ากลยุทธ์ไหนถึงจะไปถึงธงที่ว่าเร็วที่สุดและก็ดีที่สุด ใช้เวลาและก็เงินน้อยที่สุดนะคะ
เราก็ต้องวิเคราะห์บริบทองค์กรนะคะ สถานการณ์รวมไปถึงสภาพแวดล้อม เช่นยุทธศาสตร์ด้านการจัดการข้อร้องเรียน เราก็ต้องนำกลยุทธ์บริการทันใจ ผ่านโครงการทุกร้อนผ่อนคลายหรือว่า Quick Care นะคะ มาใช้จัดการข้อร้องเรียนให้โดนใจลูกค้า ที่จะได้เห็นการแก้ไขปัญหาที่รวดเร็วของเรา หากเราทำดีๆ แล้วก็ทำดีอย่างต่อเนื่องทุกปี ก็จะนำมาซึ่งภาพลักษณ์ใหม่ค่ะ คือการบริการที่เป็นเลิศของกปภ.นั่นเองค่ะ
ค่ะงั้นก็หมายความว่าถ้าเราเดินไปตามกิจกรรมต่างๆในโครงการ Quick Care อย่างต่อเนื่องนะคะ จากปีไปอีกปีลูกค้าก็จะสามารถสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของกปภ.ต่อไปนะคะลูกค้าก็จะร้องเรียนแบบเบาๆไม่ต่อว่าอย่างมากมายนะคะ แต่ก็จะเป็นเพียงแค่การแจ้งเพื่อทราบเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงนะคะ ซึ่งใน 5 ปีข้างหน้ากปภ.อาจจะเปลี่ยนชื่อเรียกศูนย์รับเรื่องร้องเรียนหรือว่า call center 1662 เนี่ยซึ่งยังเป็นชื่อนะคะที่ติดลบอยู่ให้เป็นศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ ซึ่งเป็นชื่อเชิงบวกก็ได้ค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะ เช่นเดียวกับระบบผลิตเป็นเลิศค่ะ เราก็มีกลยุทธ์เฝ้าระวังคุณภาพน้ำดิบร่วมกับหน่วยงานอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ เช่นกรมควบคุมมลพิษ กรมชลประทาน กรมทรัพยากรน้ำ เราก็จะได้รู้คุณภาพของน้ำดิบล่วงหน้าค่ะ แล้วก็รู้ปัญหาได้ทันก่อนที่จะสายเกินแก้ ไม่สูญเสียภาพลักษณ์อีกด้วยนะคะ
ค่ะ ถ้าทั้ง 4 เสานะคะ มีการปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ ซึ่งก็คือทิศทางที่ปฏิบัติตามกลยุทธ์ คือการใช้ทางลัดอันแยบยล และก็มีการติดตามกำกับดูแลนะคะ อย่างเป็นระบบ โดยสมาชิกทุกคนรู้หน้าที่ รู้บทบาท รู้รับผิดชอบอย่างเต็มที่ ก็จะส่งผลดีไปถึง 4 เสา ทำให้เสาบ้านมีความแข็งแกร่ง แข็งแรง และก็มั่นคง มีผลประกอบการที่ดีนะคะ มีโบนัสมากขึ้นทุกๆปีก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ เพราะประชาชนมีความผูกพันภักดีแล้วก็ไว้ใจกปภ.ว่ากปภ.ของเราได้ทำดีที่สุดแล้ว จึงมีเหตุผลเพียงพอให้ปรับขึ้นค่าน้ำได้ แต่เราเนี่ยจะต้องเป็นเลิศจริงๆนะคะ แล้วก็จะต้องเป็นเลิศอย่างยั่งยืนด้วย ไม่ใช่เป็นเลิศแบบว่าสร้างภาพไว้หลวมๆ มีอะไรวิ่งมาชนนิดเดียวก็เอ็นพังภาพไปซะแล้วค่ะ
ถึงตอนนี้นะคะก็เข้าใจกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าวิสัยทัศน์แล้วก็แผนยุทธศาสตร์องค์กรนั้นมีดียังไงค่ะ
ใช่ค่ะ ชัดเจนมากเลยนะคะ ที่จะทำให้เราก้าวไปด้วยกันเนี่ยจะต้องมีทิศทางที่ชัดเจน มีแนวทางที่แยบยลนะคะ ได้ผลไม่สเปะสปะ ชนนั่นชนนี่ไม่เงอะงะ แบบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆค่ะ
แม้รู้ลึกจริงๆเลยนะคะ รู้แล้วเนี่ยก็ต้องตั้งใจ และก็ทุ่มเทความรับผิดชอบ ตามค่านิยมองค์กรของกปภ.ด้วยนะคะกปภ.ของเราเนี่ยจะได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แล้วก็ยั่งยืน รวมไปถึงมีวัฒนธรรมองค์กรที่เด่นชัดอีกด้วยค่ะ
งั้นขอถามอีกหนึ่งคำถามนะคะ ถ้าเราเข้าใจที่มาที่ไปของวิสัยทัศน์ ยุทธศาสตร์ และก็กลยุทธ์แล้ว จะไปต่ออย่างไรนะคะ จึงจะจับต้องมองเห็นได้จริงๆเหรอคะ
ค่ะกปภ.นะคะ ก็ได้แปลงวิสัยทัศน์ ยุทธศาสตร์ และกลยุทธ์ ซึ่งเป็นนามธรรมเนี่ยให้เป็นรูปธรรมในรูปแบบของการปฏิบัติการประจำปี ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยโครงการ กิจกรรม งบประมาณที่ใช้นะคะ แล้วก็ผู้ที่รับผิดชอบ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่จับต้องมองเห็นเป็นรูปเป็นร่างได้แล้วค่ะ โดยส่งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะนำไปดำเนินการให้เห็นผลผลิตหรือว่าผลสำเร็จที่จับต้องมองเห็นได้กับผลลัพธ์หรือว่าผลสัมฤทธิ์ที่สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนค่ะ ดังนั้นนะคะจากผลผลิตและผลลัพธ์ในปีที่ 1 2 3 4 และ 5 นะคะ เมื่อต่อภาพกันทั้ง 4 เสาแล้ว เราก็จะเห็นผลรวมของเราเป็นภาพเดียวกับธงที่ปักอยู่ค่ะ นั่นก็คือภาพของระบบผลิตและระบบบริการที่เป็นเลิศ เป็นมืออาชีพ ที่ใครๆนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเป็นเรื่องของประปาเนี่ยต้องกปภ.เท่านั้นค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ท่านจอมยุทธหน้าน้ำสีฟ้า
ยินดีค่ะ เราทั้งสองคนนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าวิดีทัศน์ชุดนี้นะคะ จะทำให้ทุกๆท่านเนี่ยเข้าใจการบริหารจัดการแบบมาตรฐานสากลของกปภ.มากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ พวกเรานะคะก็เชื่อมั่นเหลือเกินค่ะว่าด้วยหนึ่งสมองสองมือของพวกเราทุกๆคนนะคะ และด้วยค่านิยม iCare กับวัฒนธรรมองค์กรแบบ PWA Style นะคะ เมื่อรวมเข้าด้วยกันแล้ว ย่อมผลักดันให้กปภ.ของเราก้าวไปข้างหน้าด้วยความยั่งยืนแข็งแรง แล้วเรานะคะจะก้าวไปถึงอนาคตที่ปักไว้ให้สดใสด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ